ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูดแปด เจาะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เม็ดเดียว แปดห้า ชุดสามตัว สองแปดห้า หกแปดหนึ่ง และ สามแปดเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ